มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ พวกเขาเป็นองครักษ์ส่วนตัวของข้า ฮันเซนพูด จนถึงตอนนี้มีแค่คำพูดของไวคาวเท่านั้นที่บ่งบอกว่ารากของดอกบัว สามารถยับยั้งเครื่องหมายบนหน้าผากได้ ซึ่งถ้ามันยังไม่ถูกยืนยันฮันเซนก็ไม่คิดจะปล่อยให้เซี่ยซึงและกู่ชิงเฉิงเข้าไปเสี่ยง กัปตันวูดขมวดคิ้วและพูด ที่นี่อันตราย ดังนั้นพวกเราควรจะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด พวกเจ้าควรจะเข้าไปช่วยขุดด้วย ฮันเซนมองไปที่กัปตันวูดและพูด ถ้าอย่างนั้นทำไมเจ้าถึงไม่เข้าไปขุดด้วยล่ะ พวกเจ้าเองก็เป็นองครักษ์เหมือนกันไม่ใช่หรอ เจ้ากล้าดียังไง อย่าได้เปรียบเทียบพวกเรากับพวกเขา มาควิสคนหนึ่งพูดขึ้นมาด้วยความโกรธ กัปตันวูดมองฮันเซนด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมและพูด ถึงพวกเขาจะเป็นองครักษ์เหมือนกัน แต่พวกเรามีเจ้านายที่ต่างกัน ฮันเซนเข้าใจว่ากัปตันวูดตั้งใจจะสื่ออะไร แต่เขาก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนใจ เขาพูดกลับไป มันต่างกันอย่างที่บอก แต่ข้าคิดว่าพวกเขาสำคัญกว่าพวกเจ้า กัปตันวูดดูไม่พอใจ แต่แบ็กสตีลพูดแทรกขึ้นมาก่อน กัปตันวูด ที่นี่เป็นดาวของฮันเซน และพวกเขาก็เป็นผู้คนของฮันเซน ได้โปรดระวังคำพูดของเจ้าด้วย นายน้อย พวกเรารับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ นี่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของรีเบส ข้าจำเป็นต้องควบคุมสถานการณ์นี้ด้วยตนเอง กัปตันวูดพูดอย่างเย็นชา ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้สนใจอะไรแบ็กสตีลเช่นเดียวกัน แบ็กสตีลขมวดคิ้วและพูด กัปตันวูด การปฏิบัติในครั้งนี้เป็นความรับผิดชอบของข้า นายท่านบอกว่านายน้อยยังเด็กเกินไป เมื่อเรื่องนี้มีผลต่อทั้งเผ่าพันธุ์รีเบส ข้าก็ต้องเป็นคนจัดการด้วยตนเอง ได้โปรดเข้าใจด้วย กัปตันวูดก้มหัวให้กับแบ็กสตีล แต่มันเห็นได้ชัดว่าเขาไม่คิดจะมอบอำนาจการตัดสินใจให้กับแบ็กสตีล ถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเราก็คงต้องแยกทางกัน หลังจากที่พูดอย่างนั้นฮันเซนก็เดินออกไปในทิศทางอื่น พวกเจ้าจะต้องทำตามที่ข้าสั่ง ถ้าไม่มีคำสั่งของข้า ไม่ว่าใครก็ห้ามทำตามใจชอบ ใครก็ตามที่ไม่เชื่อฟังข้าจะถูกฆ่า กัปตันวูดพูดขณะที่เหล่ามาควิสเข้ามาขวางทางฮันเซนเอาไว้ ดยุกวูด แบ็กสตีลพูดด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม ได้โปรดอภัยให้กับข้าด้วยนายน้อย แต่นี่เป็นเวลาสำคัญ กัปตันวูดและเหล่ามาควิสก้มหัวให้กับแบ็กสตีล แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ชี้มีดไปที่ฮันเซน พวกเจ้าอยู่ที่นี่และอย่าได้เพ่นพ่านไปไหน ไม่อย่างนั้นแล้วก็อย่าโทษข้ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เพราะคำพูดของแบ็กสตีลกัปตันวูดจึงไม่คิดจะบังคับเซี่ยซึงและกู่ชิงเฉิงอีก เนื่องจากดอกบัวนั้นอ่อนดังนั้นการขุดพวกมันขึ้นมาจึงไม่ใช่งานยากอะไร พวกบารอนสามารถขุดรากของดอกบัวมาได้จำนวนมาก เมื่อดอกบัวถูกขุดขึ้นมาแล้ว กัปตันวูดก็ชี้ไปที่พวกมันและถามไวคาวดีปู นี่ใช่รากบัวที่เจ้ากินเข้าไปใช่ไหม ใช่แล้ว มันคือรากบัวที่ข้าเคยกินมันเข้าไป ไวคาวดีปูพยักหน้า เจ้าเข้ามาและกินรากบัวดอกนี้เข้าไป กัปตันวูดพูดกับหนึ่งในบารอน เขาตัดรากเล็กๆให้บารอนคนนั้นกินเข้าไป บารอนคนนั้นทั้งตกใจและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เขาเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้กินมันเข้าไป ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกลังเล กินเข้าไปซะ กัปตันวูดมองบารอนคนนั้นด้วยสายตาที่เย็นชา บารอนคนนั้นหยุดลังเลแล้วทำตามที่ถูกสั่ง เขาเริ่มกินส่วนหนึ่งของรากดอกบัวเข้าไป รากของดอกบัวนั้นกรุบกรอบและมันก็มีกลิ่นหอมโชยออกมา บารอนคนนั้นกัดเข้าไปคำเล็กๆ ไม่มีใครรู้ว่ามันได้ผลหรือเปล่า แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าไม่ได้มีผลเสียอะไรเช่นเดียวกัน เขาปิดท้ายด้วยการกัดเข้าไปคำใหญ่ ขุนนางคนอื่นๆจับตามองไปที่เขาแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่เขากินมันเข้าไปเครื่องหมายรูปไข่ก็ยังปรากฏอยู่บนหน้าผากของเขา กัปตันวูดจับจ้องไปที่บารอนคนนั้น และหลังจากที่ผ่านไปสักพักใบหน้าของบารอนคนนั้นก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียว มันดูเหมือนกับว่าบารอนคนนั้นกำลังจะแข็งตาย เขากอดตัวเองขณะที่สั่นไปทั้งตัว ข้าหนาว ข้าหนาวเหลือเกิน ไวคาวดีบู นี่มันคืออะไรกัน กัปตันวูดหันไปหาไวคาวดีปู ไวคาวดีปูอธิบาย ใช่แล้ว นี่แหละใช่เลย ตอนที่ข้ากินมันเข้าไปครั้งแรกข้าก็รู้สึกหนาวเหมือนกัน เขาจะหายดีในอีกพักหนึ่ง นานแค่ไหนกัน กัปตันวูดถาม ข้าไม่ได้จับเวลาแน่นอนเอาไว้ในตอนที่ข้ากินเข้าไปในตอนแรก บางทีอาจจะสักสิบนาที ไวคาวดีปูพูดหลังจากที่คิดอยู่ครู่หนึ่ง กัปตันวูดไม่ได้พูดอะไรอีก แต่เขาแค่รอดูผลของมัน สิบนาทีผ่านไป ความหนาวของบารอนคนนั้นก็เริ่มจะบรรเทาลง เขาเริ่มมีสีหน้าที่ดีขึ้น เครื่องหมายรูปไข่บนหน้าผากของเขาก็เริ่มจะจางลงไปเช่นกัน ตอนนี้มันมีเพียงแค่เงาดำอ่อนๆบนหน้าผากของเขาเท่านั้น เร่งมือขุดพวกมันที่เหลือขึ้นมา กัปตันวูดออกคำสั่ง กลุ่มของบารอนใช้เวลาขุดรากบัวกว่าสองชั่วโมง ซึ่งพวกเขาได้รากบัวมาหลายพันกิโล กัปตันวูดเก็บไปบางส่วนและมอบส่วนที่เหลือให้กับพวกบารอน แต่เขายังไม่ปล่อยให้พวกบารอนกินมันเข้าไป ท่านวูด ตอนนี้ข้ากินรากบัวเข้าไปได้หรือยัง ได้โปรดเถอะ ไวคาวดีปูถาม อย่าห่วงเลย เมื่อภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว พวกเจ้าเชิญเอาพวกมันไปได้เลย แต่ตอนนี้พาข้าไปยังสถานที่ที่เอิร์ธไครอสพบกับไข่ใบนั้นก่อน กัปตันวูดพูดอย่างไร้อารมณ์ สีหน้าของไวคาวดีปูเปลี่ยนไปทันที เขาไม่ต้องการจะไปที่นั่น แต่เขาต้องนำทางไปโดยไม่มีทางเลือก หมอนี่มาที่นี่เพื่อจุดประสงค์อื่น เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะกำจัดเครื่องหมายของเรเวนเท่านั้น กูชิงเฉิงกระซิบฮันเซน ฮันเซนไม่ถนัดกับการพูดกระซิบดังนั้นเขาแค่พยักหน้า เขาเองก็สามารถบอกได้ว่ากัปตันวูดไม่ได้มาที่นี่เพื่อรากบัวอย่างเดียว มันเห็นได้ชัดว่าจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าแอบแฝงอยู่ พวกเขารับคำสั่งจากราชาแบล็กมูน ถ้าสิ่งนั้นมีค่าจริงๆ ทำไมราชาแบล็กมูนถึงไม่มาที่นี่ด้วยตนเอง เซี่ยซึงพูด เซี่ยซึงเองก็เชี่ยวชาญด้านการกระซิบเช่นเดียวกัน มีเพียงแค่ฮันเซนและกูชิงเฉิงเท่านั้นที่ได้ยินเสียงที่เขาพูด ความสามารถเล็กๆน้อยๆเหมือนจะมีประโยชน์กว่าที่คิดเอาไว้ แฮนเซนรู้สึกหดหู่ เขาไม่ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับพลังแห่งเสียงมากนัก ไม่อย่างนั้นแล้วก็เขาก็คงจะไม่ต้องเป็นใบ้ในสถานการณ์แบบนี้ กูชิงเชิงพูด ไม่ใช่ มันกลับกันต่างหาก การที่ราชาแบล็กมูนไม่มาที่นี่ด้วยตนเองนั่นหมายความว่าสิ่งของนั้นสำคัญมากกว่าที่พวกเราจะจินตนาการได้ ถ้าเขามาด้วยตนเอง ราชาคนอื่นๆจะสังเกตเห็น เพราะยังไงซักการที่เขาเดินทางมาที่ดาวอุปราคาก็เป็นอะไรที่น่าสงสัยเกินไป มันไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องเดินทางมาที่ดวงดาวของฮันเซน ถ้าราชาคนอื่นๆพบว่าเขาเดินทางมาที่นี่ เขาก็อาจจะไม่ได้สิ่งของที่ต้องการ อย่างนี้นี่เอง เซี่ยซึงพยักหน้า เขาคิดว่าสิ่งที่เธอพูดฟังดูสมเหตุสมผล หลังจากนั้นเขาก็ถาม ของที่ว่านี่คืออะไรกัน เรื่องนั้นพวกเราจำเป็นต้องถามจากกัปตันวูด เขาเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รู้เกี่ยวกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ แบ็กสตีลและมาคริสทั้งสี่ดูเหมือนจะไม่ได้รู้อะไรมากเช่นเดียวกัน กูชิงเฉิงพูดอย่างเงียบๆ กลุ่มของพวกเขาติดตามไวคาวดีปูไป แต่ทันใดนั้นฮันเซนก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวบนหลังของเขา ฮันเซนแกล้งทำเป็นว่าจะไปตักน้ำเพื่อที่เขาจะได้เอื้อมมือไปสัมผัสด้านหลัง สิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่นั้นคือกล่องที่มีขนนกโลหะบรรจุอยู่ข้างใน แฮนเซนไม่ได้บอกเรื่องที่เขาพบขนนกโลหะในร่างกายของไวคาวิน และเขาก็เก็บมันเอาไว้ในกระเป๋าเนื่องจากกังวลว่ามันอาจจะก่อปัญหาอะไรขึ้นในช่วงที่เขาไม่อยู่ ซึ่งตอนนี้จู่ๆมันก็เริ่มเคลื่อนไหวขึ้นมา ขณะที่พวกเขาเดินต่อไปขนนกนั้นก็สั่นมากขึ้นเรื่อยๆ โชคดีที่มันมีกระเป๋าปกคลุมอยู่ทำให้คนอื่นไม่สังเกตเห็นมัน พวกเขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงลานกว้างแห่งหนึ่งที่มีโครงกระดูกกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมด และที่ใจกลางของลานกว้างก็มีไข่สีดำขนาดใหญ่อยู่ ไวคาวดีบูหวาดกลัวไข่สีดำ เขาขาอ่อนลงไปขณะที่กำลังยืนอยู่ลานกว้าง ในทางกลับกันกัปตันวูดดูดีใจขึ้นมา เขาสั่งให้ขุนนางทุกคนเดินออกไปข้างหน้า แม้แต่ไวคาวดีปูที่ขาอ่อนก็ถูกลากตัวไปโดยมาคริสคนหนึ่ง หนึ่งในมาคริสชักดาบออกมาเพื่อขู่ให้ฮันเซนเดินเข้าไปในลานกว้าง ฮันเซนไม่คิดว่าไข่ฟองนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ขนนกสั่นไหว เพราะในตอนที่เขาเข้าไปใกล้ไข่สีดำนี้ขนนกโลหะก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาที่รุนแรงขึ้น ขนนกโลหะนี่คืออะไรกันแน่ มันเป็นขนนกของเรเวนอย่างนั้นเหรอ หรือว่าบางทีมันจะเป็นหนึ่งในสมบัติของพวกเขา แฮนเซนคาดคิด ถ้าพวกเราพบต้นเหตุแล้ว ทำไมพวกเราไม่ทำร้ายมัน แฮนเซนพูด กัปตันวูดมองแฮนเซนอย่างเย็นชาและพูด ทำลายมัน ทำไมเจ้าไม่เข้าไปลองทำดูล่ะ แฮนเซนนำเคี้ยวมีดผีสิงออกมาแล้วฟันใส่เปลือกไข่ มีเสียงของโลหะดังขึ้นมาท่ามกลางประกายไฟ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่มีร่องรอยปรากฏขึ้นบนเปลือกไข่แม้แต่นิดเดียว แฮนเซนแปลกใจ ไข่นี่แข็งแรงขนาดนั้นเลย ถึงแฮนเซนจะไม่สามารถใช้พลังที่แท้จริงของมีดเขี้ยวผีสิงได้ แต่ความคมของมันก็มากพอที่จะทำให้เขาทิ้งร่องรอยไว้บนอาวุธจีโน่ระดับเอิร์ธ แต่นี่มันไม่มีร่องรอยบนเปลือกไข่เลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทนทานของมัน กัปตันวูด เจ้าทำลายมันได้ไหม แบ็กสติลถาม นายน้อย ถึงแม้ข้าจะเป็นดยุก แต่ข้าทำลายมันไม่ได้ ทางเดียวที่จะแก้วิกฤตครั้งนี้คือต้องนำมันกลับไปที่ปราสาท กัปตันวูดพูดอย่างมีมารยาท เจ้าคิดว่าคำโกหกจะหลอกเด็กได้หรือยังไง เซี่ยซึงยิ้มออกมา สีหน้าของกัปตันวูดยังคงเข้มขรึมขณะที่แบ็กสติลถามขึ้นมาในทันที กัปตันวูด ทำไมท่านพ่อถึงส่งเจ้ามาที่นี่ ท่านพ่อมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ แบ็กสติลไม่ได้โง่ เขารู้ว่าราชาแบ็กมูนไม่มีทางส่งดยุกคนหนึ่งมาที่นี่เพียงเพื่อจะช่วยหานเซิน นายน้อย ข้าแค่มาที่นี่เพื่อทำตามคำสั่งที่ได้รับเท่านั้น ข้าไม่รู้อะไรไปมากกว่านั้น กัปตันวูดพูด แบ็กสติลหยุดถาม พอเขารู้ว่าไม่มีทางที่จะได้ข้อมูลจากกัปตันวูด เขาเดินไปหาแฮนเซนและพูด ข้าต้องขอโทษด้วย ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าการมาที่นี่ของข้าจะนำภัยมาสู่เจ้า แทนที่จะเป็นการช่วยเหลือ นั่นไม่เป็นความจริง ถ้าเจ้าไม่มา พวกเราก็คงไม่ได้มาอยู่ในที่แห่งนี้ แฮนเซนยิ้มราวกับว่าเขาไม่ได้รังเกียจอะไร แบ็กสติลมองแฮนเซนด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม ไม่ต้องกังวล ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิต จะไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้ แบ็กสติลไม่ได้เพียงแค่ต้องการจะบอกแฮนเซนคนเดียวเท่านั้น แต่นี่ยังเป็นคำเตือนแบบอ้อมๆให้กัปตันวูด เมื่อกัปตันวูดได้ยินอย่างนั้น เขาก็ยิ้มออกมาและพูด นายน้อยกังวลมากเกินไปแล้ว ฮันเซนเป็นลูกศิษย์ของราชินีแห่งมีด ข้าไม่กล้าทำอะไรเขา พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จเท่านั้น พวกเราไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใครทั้งนั้น หลังจากนั้นเสียงของกัปตันวูดก็เปลี่ยนไปเป็นเสียงที่เย็นชา แต่ถ้ามีใครบางคนพยายามจะหยุดพวกเราจากการทำภารกิจ พวกเราก็จะไม่แสดงความปราณี หลังจากนั้นกัปตันวูดก็บอกให้พวกบารอนช่วยกันแบกไข่เข้าไปในปราสาท แบ็กสติล เจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับเลเวนบ้าง แฮนเซนถามแบ็กสติล เขาเชื่อจากใจจริงว่าแบ็กสติลไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแผนการของกัปตันวูด คนอย่างแบ็กสติลไม่มีทางทำอะไรแบบนั้น แบ็กสติลคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูด เลเบสนั้นปกครองเนโรมูนมากกว่าพันล้านปี ทั้งหมดที่ข้ารู้ก็มีแค่เรื่องทั่วๆไปที่ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ถ้าว่าพวกมันถูกเขียนขึ้นเพื่อเชิดชูเผ่าพันธุ์ของพวกเรา ดังนั้นมันง่ายที่เรื่องราวจะถูกดัดแปลงไป เลเวนคืออะไรกันแน่ มันมีตำนานอะไรที่ถูกบันทึกเอาไว้บ้าง แฮนเซนถาม หนังสือประวัติศาสตร์ไม่ได้บันทึกเกี่ยวกับรูปร่างที่แท้จริงของเรเวนเอาไว้ พวกเรารู้แค่ว่าพวกมันคล้ายกับนก ข้าได้ค้นคว้าเกี่ยวกับข้อมูลที่พวกเรามีและได้เรียนรู้ว่าเครื่องหมายรูปไข่มาจากไหน แต่สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับเรเวนนั้น มันแทบจะไม่มีข้อมูลอะไรที่ถูกบันทึกเอาไว้เลย แบ็กสติลส่ายหัว นั่นมันแปลกจริงๆ เผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังแบบนี้ทำไมถึงไม่มีข้อมูลอะไรถูกบันทึกเอาไว้เลย อย่างน้อยหนังสือประวัติศาสตร์ก็น่าจะเขียนให้พวกเขาเป็นตัวร้าย แต่นี่กลับกลายเป็นว่าพวกเจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาหน้าตาเป็นยังไง
แฮนเซนพูดพร้อมขมวดคิ้ว
มันแปลกจริงๆนั่นแหละ
แม็กซ์สตีลพยักหน้า กัปตันบูธได้ยินทุกคำที่พวกเขาพูดแต่เขาไม่ได้สนใจอะไร เขาแค่บอกให้ทุกคนเร่งมือเท่านั้น บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าเอิร์ธไคลอสได้ทำให้กับดักทั้งหมดทำงานไปแล้ว ดังนั้นมันจึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาในระหว่างการเดินทาง ขนนกโลหะเริ่มที่จะสั่นรัวขึ้นเรื่อยๆ แฮนเซนไม่แน่ใจว่านั่นถือว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายกันแน่
พวกเรายังไม่พบร่องรอยของไวคาวินเลย นี่เขาไปติดเชื้อมาจากที่ไหนกันแน่
แฮนเซนคิด หลังจากผ่านไปครึ่งวันในที่สุดเขาก็มายืนอยู่หน้าปราสาทแห่งหนึ่งที่ถูกทำขึ้นมาจากทองแดงสีม่วง ซึ่งมันดูลึกลับมากๆ บนกำแพงของปราสาทมีภาพวาดอยู่ มันเป็นภาพวาดของสิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายมนุษย์และหูของกระต่าย เห็นได้ชัดว่ามันเป็นภาพวาดของชาวรีเบส ในภาพวาดนั้นชาวรีเบสไม่ได้ยืนอยู่ แต่ชาวรีเบสในภาพกำลังลากพาหนะบางอย่าง ที่ดูเหมือนกับรถม้า พวกเขากำลังถูกใช้งานราวกับสัตว์ จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ